สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ Top Tree นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Top Tree เกม ในมือถือนะครับ มาดูอันดับที่ 3 กันเลยครับ อันดับที่ 3 เกมเศรษฐีนะครับ เกมเศรษฐีนี่ก็เป็นอันดับที่ 3 ในชาร์ตของเรานะครับ เพราะ ว่าเกมเศรษฐีนี่มีคนเล่นเยอะนะครับ แต่ว่า คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นพวกผมเล่นนะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม ขี้เกียจนะครับ อ้าวอันดับ 3 นะครับ ก็คือเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นได้กันหลายคนนะครับ สามารถจอยกับเพื่อนได้นะครับ และก็ สามารถเล่นด้วยกัน แบบว่าเป็นเพื่อนๆกันนะครับ โดยผ่าน ID Line ครับผม จริงๆครับ
ครับผม
ครับอยู่กับคุณทีมครับ
ก็ เกมเศรษฐีนะครับ ก็เป็นแบบเล่นกับเพื่อนได้นะ สร้างห้องสร้างอะไรได้นะครับผม ก็สนุกกันดีครับ ถึงผมจะไม่ค่อยเล่นนะ แต่ก็ดูเพื่อนผมเล่นนะครับ เล่นแต่ไม่ได้ cast นะครับผม โอเค
อันดับ 2
โอเคครับ เป็นเกมมูครับผม Mu Origin นะครับ เป็นเกมแบบจีนหรือไต้หวันวะ จีนนะ
น่าจะจีนครับ
น่าจะจีนนะเป็นเกมแบบอาณาเขตแบบอะไรอะ RPG ครับ เป็นเกมแบบมันที่สุดแล้ว ตอนแรกมันเป็นเกมของคอมอะของ PC อะแต่ตอนนี้ขอลงมาเป็นของ Android แล้วผม iOS ก็เล่นได้นะผม สามารถโหลดกันได้ที่Play Store แล้วก็ App Store นะฮะ ก็มันดีนะผมเล่นอะมันอยู่ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ cast หรอก โอเค เกมมันจะมี3สาย สายที่1สายดาบ สาย2สายเวทนะไอตัวสีน้ำเงินน่ะ สายที่3นี่เป็นผู้หญิงนี่อะไรมัน อะไรสายแบบแข็งแรงที่สุดนะครับ
ครับ
ก็นี่ครับอันดับ2นะฮะ ก็ลองโหลดเล่นกันเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย ใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีให้ทำภารกิจนะฮะ ก็สนุกพอสมควร
ครับผม ที่คุณทีมพูดไปนะครับ
ครับผม
อันดับ 1นะครับ ก็คือเกม Minecraft Pocket Edition เองนะครับ ว่า Minecraft นี่เป็นเกมแบบว่า เป็นเกมบล็อกนะครับ สร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ
สร้างสรรค์นะครับ
ครับผม ก็ปีแรกๆก็จะมีเกม Minecraft แบบว่า ไม่ค่อยน่าสนุกครับ แบบว่า กราฟิกนี่ไม่ค่อยสวยเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้ก็สวยขึ้นแล้วนะครับ มีภาคต่อๆมากันเยอะนะครับ มี เหมือนเริ่มเหมือนในคอมแล้วนะครับ ไปหาโหลดกันได้ที่ Play Store หรือถ้า App Store ด้วยนะครับ <laughs> หรือถ้าอันคุณไม่อยากเสียตังก็ไปหาโหลดตามเว็บเอานะครับ สำหรับ Top 3 ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ